สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม Dr.Duke นะครับวันนี้ก็ได้มาสำรวจค่ายนะครับก็พาลูกศิษย์นะครับสาขาเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้า มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มาสำรวจค่ายที่บริเวณ อำเภอบ้านกรวดนะครับเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับช่องโอบกนะครับเดี๋ยวเรามีไกด์เรียกว่า local guide ในการนำเที่ยวครับช่วยช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับผมชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมนายกิติพลมอทิพย์นะครับ
อือฮึ
ชื่อเล่นชื่อโบ๊ทครับ
อ๋อเป็นคนแถวๆนี้หรือเปล่าครับผม
ครับ
ช่วยบรรยายเกี่ยวกับพื้นที่หรือ area บริเวณผาตารุ่งนะครับมี background หรือมีอดีตเป็นไงบ้างครับผม
ดีก็ เคยเป็นที่สู้รบของ ทหารไทยกัมพูชานะครับ
อืมบริเวณช่องโอบกเนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือช่องโอบกใช่ไหมครับท่าน
ครับช่องบกครับ
อืม แล้วมีอะไรบ้างพื้นที่รอบๆข้างๆฝั่งนู้นเป็นฝั่งเขมรเปล่าครับเทือกเขาฝั่งนู้น
เทือกเขาฝั่งนี้ก็จะเป็นเขมรนะครับ
อ๋อถ้าข้ามเขาเป็นเขมรเลย
ครับผม
นะครับทำไมจึงเขาเรียกว่าช่องโอบกครับหรือว่าเป็นชื่อเก่าแก่เป็น
เป็นชื่อชื่อตั้งแต่นานนะครับ
นานมาแล้วใช่เป็นชื่อเป็นชื่อเขมรหรือว่าชื่อไทยครับ
ชื่อไทยนะ
อ๋อแล้วเราพูดเขมรได้ไหมเยอะแม่บ้าน
ไม่
ไม่ได้เลยนะไม่ใช่คนเขมรนะครับก็คืออย่างผมได้พูดเขมรได้เพราะพ่อแม่ผมได้พูดเขมรนะครับก็เลยรู้เรื่องช่วยบรรยายบรรยากาศบริเวณรอบๆข้างหน่อยครับผมว่าเป็นยังไง
บรรยากาศก็
ช่วยพาไปเดินดูที่บริเวณผาหน่อยครับ โอเคฟังครับผม
บรรยากาศก็ ดีครับ ลมพัดตลอดเวลาครับ
โอ้ฝั่งนู้นเขาปลูกอะไรบ้างครับมีลำน้ำอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นลำน้ำ เขื่อนช่องระบบครับ
อ๋อ
ข้างล่าง
ครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้เป็นเทือกเขาพนมดองแรกนะครับดองแรกก็คือกระเชอหาบนะคือคานหาบเขาเรียกดองแรกนะครับเป็นภาษาเขมรนะครับไม่ใช่ดงรักนะครับมันคือดองแรกตัวนี้คือเป็นช่องโอบกเป็นช่องเขาของเทือกเขาพนมดงแรกนะครับแล้วก็เป็นที่ที่เขาเรียกว่า symbolic ใหม่เป็น landmark ใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์คล้ายๆกับ ผาหล่มสักผาอะไรนะครับที่เราไปภูกระดึงนะครับเป็นที่ที่ท่องเที่ยวนะครับตัวนี้ก็จะมีธงชาตินะครับประเทศไทยอยู่นะครับ นะครับนี่คือสิ่งที่เขาเราสมรภูมิสู้รบสมัยอดีตนะครับช่องโอบกของเรา นะครับอันนี้คือน้องชื่อน้องอะไรครับผม
โบ๊ทครับ
น้องโบ๊ทก็อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวนะพาครอบครัวมาเที่ยวพาแฟนมาเที่ยวนะครับเปิดทุกวันไหมทุกวันมีคนมาเยอะๆไหมครับ
มาทุกวันเลยครับ
โอเคโอเคก็ขอบคุณน้องโบ๊ทนะครับวันนี้ก็ผมก็ Dr.Duke ขอบคุณพื้นที่นะครับแล้วก็ขอบคุณบรรพบุรุษของเราที่มีชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับเอาดำรงไว้นั่นนี่คือดินแดนที่ทหารหารนะครับได้สงวนไว้ให้ประเทศชาติของเรา นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ